大家好，同学们好，你好，สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะ 老师จะพาทุกคนมาเรียนนะคะ เกี่ยวกับการผสมเสียงหรือว่าการผันเสียงใน pinyin นั่นเองนะคะ 老师คะ แล้วการผสมเสียงเนี่ยมันคืออะไรคะ มันคืออะไร เรามาดูกัน การผสมเสียงหมายถึงการอะไรคะ นำพยัญชนะ สระและวรรณยุกต์มาผสมกันให้มันเกิดเสียงนั่นเองนะคะ อย่างเช่นนะคะ อย่างเช่น เดี๋ยว老师เอาปากกามาก่อน โอเคนะคะ พยัญชนะไปเจอกับสระนะคะ เราลองผันเสียงดูนะ เรามาดูตัวนี้นะคะ ตัวมัวไปเจอตัวอา มัวอานะคะ ผันเสียงออกมาก็จะเป็นมัวอามานะคะ มัวอามานะคะ อันนี้คือการผันเสียง pinyin นะคะ ลองคำต่อไปสิ ตัวนี้ตัวอะไรลูก ตัวเลอใช่ไหมคะ เลอไปเจอกับสระเออนะคะ เลอเออ รวมกันอ่านว่าเลอนะ เลอเออ เลอ เลอเออ เลอนะคะ ง่ายไหมคะ คำต่อไปนะคะ ตัวนี้ตัวอะไรเอ่ย เนอ เจอสระอะไรลูก อีนะคะ เนออี เนออี นี เนออีนี เนออีนีนะคะ คำต่อไป ตัวนี้ตัววูนะคะ เจอสระอ วูอ วอ วูอ วอนะคะ ง่ายไหมคะเด็กๆ คำต่อไปเลยนะคะ ตัวนี้ตัวเลอใช่ไหมคะ เลอเจอสระอืนะคะ เลออื ลื เลออื ลืนะคะ ต่อไป เขาบอกว่าแต่นะคะ ก็จะมีการออกเสียงอีกแบบหนึ่งนะคะ มีกฎการออกเสียงนะคะ เขาบอกว่า จือ ซือ ซือ รือ จือ ชือ ชือนะคะ คำเหล่านี้นะคะ ที่นักเรียนคิดว่ามันยากๆ 老师ทำไมมันยากจังเลย คำเหล่านี้นะคะ ถ้ามันไปเจอกับสระอีนะคะ เด็กๆจำไว้เลยว่า ถ้าจือ ซือ ซือ รือ จือ ชือ ชือ ไปเจอสระอี เราจะไม่อ่านว่าอีนะคะ แต่เราจะอ่านว่าอือนะคะ คำว่าอี สระอี เราจะอ่านเป็นสระอือนะคะ เช่นอะไร เรามาดูกันนะคะ อย่างเช่นตัวจือไปเจอสระอีใช่ไหมคะ เจอคำนี้เป็นสระอีใช่ไหม เราจะไม่อ่านว่าอีนะคะ แต่เราจะอ่านว่าอือนะคะ จืออือ ก็อ่านว่าจือนะคะ จือ จืออือ จือนะคะ อีกประโยคหนึ่งแล้วกันนะคะ อย่างเช่นตัวชือไปเจอสระอีใช่ไหม อันนี้ที่จริงเป็นสระอีนะ แต่老师บอกว่าไม่อ่านว่าอีนะ เราจะอ่านว่าอือนะคะ ชื่ออือ ชื่อนะคะ คำนี้อ่านว่าชื่อนะคะ อีกคำหนึ่ง นะ ตัวนี้คือตัวรือนะคะ อยู่ในกฎด้วยหรือเปล่า อยู่นะคะ ตัวรือ เมื่อไหร่ก็ตามที่ไปเจอสระอะไรเอ่ย สระอีใช่ไหมคะ เราไม่อ่านว่าอี เราจะอ่านว่าอือนะคะ รือ อือ รือ คำนี้อ่านว่ารือนะคะ อีกคำหนึ่งด้วยเนาะ นักเรียนจะได้เข้าใจนะคะ ตัวนี้คือตัวซือใช่ไหมคะ ตัวซือไปเจอสระอี สระอีใช่ไหม เราไม่อ่านว่าอีนะคะ เพราะในกฎมันบอกว่าตัวซือนะคะ เมื่อไหร่ที่ไปเจอสระอี เราไม่อ่านว่าอี แต่เราจะอ่านว่าอือนะคะ ฉะนั้นตัวนี้ก็เลยอ่านว่าซือ อือ ซือนะคะ ต่อไปเราลองมาผันเสียงกับสระผสมดูนะคะ นักเรียนดูตัวนี้คือตัวอะไรคะ มัว มัวไปเจอกับสระไอ มัวไอ อะไรเอ่ย มัวไอ ไม้นั่นเองนะคะ คำต่อไป ซือ ซือเจอสระอัน ซืออัน ซันนะ ซืออัน ซันนะคะ คำต่อไป ปัวไปเจอสระเอิน ปัวเอินอะไรเอ่ย เปิ้น ถูกต้องแล้วค่ะ ปัวเอิน เปิ้นนะคะ คำต่อไปนะคะ ตัวจื้อไปเจอสระวัวนะ วูโอ วัวนะคะ จื้อวัวก็คือจัวนะ เราจะอ่านเป็นจัวนะ อ่านจัวไปจบที่จัวนะ จัว จัวนะคะ คำต่อไปนะคะ ปัวเจอสระอังนะคะ ปัวอัง ปังนั่นเองนะคะ คำต่อไปนะคะ ยีเจอสระอะไรเอ่ย ยีองนะคะ ยีองผันเสียงออกมาสิ ยีอง ยงนะคะ ยงเนาะ อีกคำหนึ่ง อะไรเอ่ย ตัวเตอเจอสระเอิง เตอเอิงอะไรคะเด็กๆ เตอเอิง เติ้งนะคะ ผันเสียงง่ายๆเลยเนาะ เริ่มยากขึ้นแล้วนะคะ ตัวนี้คือตัวชีเจอสระอะไรคะ ยีอง ยง ชียง ชงนั่นเองนะ คำนี้อ่านว่าชงนะคะ คำต่อไปตัวอะไรคะลูก ตัวชีนะ ตัวชีนะ ชีไปเจอกับสระอะไรเอ่ย ยีอัง เยียงเนาะ ชีเยียงก็อ่านว่าเชียงนั่นเองนะคะ คำนี้อ่านว่าเชียง เชียงนะคะ เชียงเนาะ ต่อไปเราผันเสียงเป็นแล้ว เราจะมาเรียนเรื่องวรรณยุกต์ในภาษาจีนกันนะคะ เด็กๆรู้ไหมว่าวรรณยุกต์ภาษาจีนน่ะเรียกว่าอะไรคะ อ่านเป็นหรือยังคำนี้ คำนี้อ่านว่ายังไง ยังไม่เป็นค่ะ 老师 เพราะว่าหนูยังเรียน pinyin ไม่จบใช่ไหมคะ วรรณยุกต์ในภาษาจีนนะคะ เรียกว่า声调 声调นะคะ 声调 เด็กๆจำไว้นะ 声调นะคะ แล้ววรรณยุกต์ในภาษาจีนมีทั้งหมดกี่เสียงคะ 老师 ที่จริงมันมีอยู่ห้าเสียงนะคะ ตรงนี้ 老师พิมพ์ผิดนะคะ ที่จริงมันมีอยู่ห้าเสียงนะคะ แต่มันมีอยู่สี่รูปค่ะ มันมี 5 เสียง แต่มันมีอยู่ 4 รูปอ่ะ 5 เสียง มีอยู่ 4 รูปนะคะ รูปที่ 1 นะคะ เสียงที่ 1 เนาะ ที่เราเข้าใจง่ายๆ คือเสียงที่ 1 นั่นเอง เสียงที่ 1 เป็นรูปแนวนอนนะ หน้าตาของมันเป็นแนวนอนนะลูกนะ อ่ะ ต่อไปเสียงที่ 2 นะคะ เป็นเช็คถูกแล้วกันเนาะ พูดอย่างนี้เด็กๆ น่าจะเข้าใจนะคะ อ่ะ เสียง 2 เป็นเช็คถูกนะคะ อ่ะ เสียง 3 นะคะ ให้เด็กๆ จำไว้ว่าเป็นรูปตัว V นะคะ เสียง 3 นะ เด็กๆ จำไว้ว่าเป็นรูปตัว V นะคะ ต่อไปเสียงที่ 4 นะคะ ให้เด็กๆ จำไว้ว่าขึ้นบันไดเนาะ ขึ้นบันไดนะ เสียง 1 แนวนอน เสียง 2 เช็คถูก เสียง 3 ตัว V และเสียง 4 ขึ้นบันไดนะคะ 老师 ไหน 老师บอกว่ามี 5 เสียง 4 รูปเลยคะ ก็ 4 รูปนั่นแหละถูกแล้ว แต่เสียงที่ 5 นะคะ มันไม่มีหน้าตาค่ะเด็กๆ มันเรียกว่าเสียงเบานะ จำไว้เลยนะ เสียงที่ 5 เราเรียกมันว่าเสียงเบา ลักษณะของมันจะเบาและสั้นนะคะ ยกตัวอย่างเช่นคำว่า ป้าปะ ป้าปะ พยางค์ที่ 1 นะคะ เสียงมันจะยาวใช่ไหม พยางค์ที่ 2 จะสั้นใช่ไหม อันนี้มันจะเป็นเสียงเบาค่ะ ก็คือไม่มีรูปร่างหน้าตาของวรรณยุกต์นะคะ อีกรอบนึงนะ วรรณยุกต์จีนมีทั้งหมด 5 เสียง แต่มีอยู่ 4 รูปนะคะ รูปที่ 1 คือแนวนอน รูปที่ 2 คือเช็คถูก รูปที่ 3 คือตัว V และรูปที่ 4 คืออะไรคะ ขึ้นบันได รูปสุดท้ายมีไหมเอ่ย ไม่มีนะคะ เสียงที่ 5 เป็นเสียงเบาค่ะ ลักษณะจะเบาและสั้นเนาะ ลองผันเสียงตาม老师นะคะ ภาษาไทยเราเป็นอะไรตั้งแต่เราเรียนอยู่ ป.1 อ่ะ กากา ก้า กา ก๋า ใช่ไหมคะ ภาษาไทย กากา ก้ากา ก๋า เด็กๆ เอาข้างขวาคือข้างที่เราถนัดเป็นภาษาไทยนะคะ ข้างซ้ายให้ถือเป็นภาษาจีน เป็นภาษาที่ 2 ที่ 3 ที่เรากำลังเรียนนะคะ ออกเสียงตาม老师นะคะ อา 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 จำสี่เสียงนี้ดีๆ นะคะ อา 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 ภาษาไทยคือกากา ก้ากา ก๋า ถ้าเทียบกับภาษาจีนคือกากากา ก้านะคะ เราลองมาผันเสียงกันตัวนี้นะคะ อา เสียง 2 อา เสียง 3 อา เสียง 4 อา นะคะ เสียงที่ 1 เป็นยังไงนะ เป็นอะไรคะ แนวนอนใช่ไหมคะ รูปแนวนอน เสียงที่ 2 เช็คถูก เสียงที่ 3 ตัว V และเสียงสุดท้ายนะคะ เป็นยังไงเอ่ย ขึ้นบันไดนะคะ เดี๋ยววันนี้เรามาลองผันเสียงสี่เสียงวรรณยุกต์ด้วยกันนะคะ ตัวที่ 1 เลยเมื่อกี้นะคะ 老师อ่านให้ฟังแล้วเนาะ นักเรียนลองผันเสียงไปพร้อมกับ老师เลยนะ อา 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 นะคะ ต่อไป อ อ๋อ อ๋อ อ้อ นะคะ เอ เอ๋อ เอ๋อ เออ นะคะ อี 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 อี้ อู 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 อู้ นะคะ และสุดท้ายคือ อือ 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 อื้อ นะคะ สี่เสียงนะคะ จำดีๆ นะ เพราะเราไปฝึกอ่านคำอื่น เราก็ต้องฝึกผันเสียงเหมือนกันนะคะ เดี๋ยว老师 แต่มันจะมีวิธีเติมเสียงวรรณยุกต์ด้วย เดี๋ยว老师จะมาสอนอีกทีหนึ่ง เดี๋ยว老师ฝึกให้เด็กๆ ฝึกอ่านก่อนนะคะ ยกตัวอย่างเช่น ตัวนี้ละกันนะ คำนี้นะคะ เด็กๆ ดูนะคะ ตัวนี้คือตัวเตอใช่ไหมคะ เตอ เตอไปเจอสระอะไรเอ่ย เอา เตอ เอา เตา อันนี้เป็นเสียงขึ้นบันไดคือเสียงที่เท่าไหร่ลูก เสียงที่ 4 ใช่ไหมคะ เราลองผันเสียงฝึกทวนเสียงด้วยกันนะคะ เตา เต๋า เต่า เต้า นะคะ คำนี้อ่านว่าอะไรเอ่ย เต้า ใช่ไหมคะ อีกรอบนึงนะคะ เต้า เต๋า เต๋า เต้า นะคะ คำต่อไป ตัวนี้ก็เป็นเสียงที่เท่าไหร่เอ่ย ขึ้นบันไดอ่ะ มันเป็นเสียงอะไรลูก เสียงที่ 4 ใช่ไหมคะ ฉะนั้นเราต้องฝึกผันเสียงไปถึงเสียงที่ 4 นะคะ ตัวนี้คือพยัญชนะตัวนี้คือ ชือ เจอสระเออ ชือเออ เชอ นะคะ เสียงที่ 4 นะคะ เชอ เฉอ เฉอ เช่อ นะคะ เชอ เฉอ เฉอ เช่อ นะคะ คำนี้อ่านว่า เช่อ นะคะ อีกสักคำหนึ่งนะคะ คำนี้ละกันเนาะ ตัวนี้คือตัวเลอใช่ไหมคะ เจอสระวัว เลอวัว ลัว เสียงที่เท่าไหร่เอ่ย เสียงที่ 4 เอาเหมือนกัน ลัว หลัว หลัว ลั่ว คำนี้อ่านว่าลั่วนะคะ ต่อไปเรามาดูเสียงนี้กัน ตัว V เป็นเสียงอะไรลูก เสียง 3 ใช่ไหมคะ ตัวเนอ เจอสระอื เนออื นุยนะคะ เสียง 3 กันเนาะ เสียง 3 เนาะ นุย หนุย หนุ่ย หนุ่ย คำนี้อ่านว่าหนุ่ยนะคะ อีกสักคำหนึ่งเนาะ คำนี้นะคะ พยัญชนะคือตัวชี เจอสระอิงนะ ชีอิง ชิงนะคะ อันนี้เป็นเสียงที่เท่าไหร่เอ่ย เสียง 4 เหมือนกันนะคะ ชิง ฉิง ฉิง ชิง คำนี้อ่านว่าชิงนะคะ เดี๋ยว老师จะพาเด็กๆนะคะ ไปดูวิธีการเติมเสียงวรรณยุกต์ในภาษาจีนกันนะคะ เมื่อกี้老师เลยมาแล้ว เพราะว่า老师อยากให้นักเรียนฝึกผันเสียงก่อนนะคะ เรามาดูวิธีการเติมเสียงวรรณยุกต์ในภาษาจีนกันนะคะ โอเค การเติมเสียงวรรณยุกต์ในภาษาจีนนะคะ มีกฎง่ายๆเลยนะคะ ข้อที่ 1 เขาบอกว่าให้เติมไว้บนตัวที่เป็นสระเดี่ยวค่ะลูก ตัวไหนเป็นสระเดี่ยวให้เติมที่ตัวนั้นเนาะ อย่างเช่น ปัว อา ป้า ใช่ไหมคะ ตัวปัวเป็นพยัญชนะ ตัวอาเป็นสระเดี่ยวใช่ไหมคะ เราก็เติมไว้ที่ตัวอานั่นเองนะ ข้างบนหัวตัวอานะ อีกคำหนึ่ง ตัวเลอเป็นพยัญชนะ ตัวเออนะเป็นสระ ฉะนั้นเราก็เติมไว้ด้านบนสระเดี่ยวนั่นเองนะคะ เรามาดูกฎที่ 2 กันนะคะ เขาบอกว่านอกจากจะเติมไว้ด้านบนสระเดี่ยวแล้ว วิธีการเติมเราจะต้องเรียงตามสระเดี่ยวค่ะเด็กๆ สระเดี่ยวมีอยู่ 6 ตัวที่ 老师บอกว่ามันสำคัญมากๆ ใช่ไหมคะ ทวนกันหน่อยซิ ตัวที่ 1 คือ อา อ เอ อี อู อื นะคะ เรามาจำนะ ตัว อา คือตัวที่ 1 นะ ตัว อ ตัวที่ 2 เอ 3 นะคะ อี 4 อู 5 แล้วก็ตัวสุดท้ายคือตัว อื ตัวที่ 6 ตัวที่ 1 จะเป็นพี่ใหญ่สุดนะคะ โอเค เราลองมาดูตัวอย่างนะ อย่างเช่น คำนี้นะคะ เคอ ไอ ไค นะ เรามาดู มันเป็นสระประสมใช่ไหมลูก แต่ถ้าเราลองแยกดีๆ สระเดี่ยวมันจะมีอยู่ 2 ตัวใช่ไหมคะ เพราะว่าตัว อา ก็เป็น ตัว อา ตัวนี้นะ ก็เป็นสระเดี่ยว ตัว อี ก็เป็นสระเดี่ยวเหมือนกัน ฉะนั้นเราต้องมาดูว่าตัว อา กับตัว อี เนี่ย ตัวไหนมาก่อน นักเรียนลองเรียงตามสระเดี่ยว 6 ตัวนะ อา อ เอ อี ตัว อา นะคะ ตัว อา มันจะมาก่อนตัว อี ฉะนั้นวิธีเติมเราก็เติมไว้ด้านบนตัว อา นะคะ อีกคำหนึ่งนะคะ ตัวนี้ คำนี้นะคะ ตัวนี้ถ้าแยกเป็นสระเดี่ยวจะมีอยู่สองตัวใช่ไหมคะ คือตัว เอ กับตัว อี ฉะนั้นเราก็ต้องมาดูว่า เออ ตัวนี้กับ อี ตัวนี้ ตัวไหนมาก่อนคะ เออ มาก่อนก็เติมวรรณยุกต์ไว้บนตัว เออ นั่นเอง เข้าใจไหมคะ อีกสักคำหนึ่งเนาะ อย่างเช่น ตัวนี้ ตัวนี้ละกันลูก คำนี้นะคะ คำนี้ถ้าเป็นสระเดี่ยวมีอยู่กี่ตัว สองตัวเหมือนกันใช่ไหมคะ ก็คือตัว อ กับตัว อู ใช่ไหม ฉะนั้นเราต้องมาดูว่า อ กับ อู ตัวไหนมาก่อน ชัดเจนเลย ตัว อ มันจะมาก่อนตัว อู ฉะนั้นเราก็เติมไว้ด้านบนตัว อ ง่ายไหมคะเด็กๆ แต่มันก็ยังมีกฎอีกหนึ่งข้อนะคะ เขาบอกว่า ถ้าคำนั้นน่ะมันเป็นสระตัวนี้นะคะ สระตัวนี้คือสระอะไรเอ่ย เราช่วยเขียนก่อนนะ ตัวนี้คือสระเวยนะ และอีกตัวหนึ่งคือสระ ตัวนี้เนาะ โอ้ ลายมือสวยจัง ตัวนี้คือเวย ตัวนี้คือเยวนะคะ ถ้าคำนั้นเป็นสระเวยหรือเยว ให้เราเติมวรรณยุกต์ไว้ด้านหลังนะ ตัวที่อยู่ข้างหลังสุดนะคะ อย่างเช่น ตัวนี้เป็นสระเวยใช่ไหมคะ อันนี้เป็นสระเวย ฉะนั้นวิธีเติมเราก็เติมตัวที่อยู่ด้านหลังสุดนั่นเองเนาะ อีกคำหนึ่งแล้วกัน ตัวนี้เป็นสระอะไรคะ สระโยใช่ไหม เราก็เติมตัวที่อยู่ด้านหลังสุดนั่นเองนะคะ สองตัวนี้หน้าตาคล้ายๆ กันนะ ตำแหน่งมันไม่เหมือนกันเนาะ ให้เด็กๆ จำไว้นะคะ วันนี้老师ก็จะมีสระมาสอนเด็กๆ เพียงเท่านี้ เอาไปฝึก เอาไปจำ แล้วก็ทบทวนกันนะคะ 老师ต้องไปก่อนแล้วเจอกันบทที่ 1 นะคะ 再见。